น้องมองอะไรฮะ
ก็ไม่รู้ทุกครั้งอะเวลาถ้าผู้ชายคนไหนคุยกับหนูอะหนูจะมองตาใครอะเหมือนโลกเขาหยุดอะ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่กล้ากลับมาสบตาอะไรประมาณเนี้ย พี่ดังใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับผม
ค่ะ
ยินดีได้รู้จักนะฮะ
ค่ะ
น้องชื่ออะไรฮะ
อ๋อชื่อวายค่ะชื่อวายค่ะ
ชื่ออะไร
ค่ะอันนี้น้ำพี่ดังใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับตามสบายเลยฮะ
ร้อนมากเลยพอดีถ้าไม่รังเกียจหนูขอยืมน้ำดื่มพี่ดังอาบน้ำหน่อยได้ไหมคะ
เชิญ เชิญเลยครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเอ๊ะเมื่อกี้บอกว่าไม่รู้จักดังด้วยแล้วก็ชอบอาบน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ชอบมองตาคนด้วย
ค่ะ
ขออีกทีชื่ออะไรนะฮะ
จะมีใครรับผิดชอบกูไหมจะมีใครรับผิดชอบกูไหม เด่นๆคนเดียวเลย หนูวายค่ะ วายเพราะไม่ชอบทานค่ะ
หลอกกันพอหรือยัง
อ๋อไอ้เหี้ยอ๋อไอ้เหี้ย